สามัคคีกันเข้าไว้นะเพื่อน ขอบพระคุณนะครับรางวัลน้ำใจ ทุ่มเทท่วมทน รวมพลคนไทย ไปเป็นเกาะ
ไอ้เหี้ย
อาจารย์เนี่ยอาจารย์เนี่ย
ชักเหนื่อยกันแล้ว
เดี๋ยว
โห
ผมขออนุญาตหนวดผมออกอะไรเหี้ยแดดหนวด
สองตัวแล้ว
ไปกับใคร
ไปกับเพื่อนไอ้ไก่ทอง
กี่คนอ่ะ
สามคนนี่ไปด้วย
สาม
เฮ้ย มึงเคยได้ยินนี่ป่ะ
ครับ
หนึ่งคนหัวหาย
ใช่
สองคนเพื่อนตาย
ครับ
สี่คนกลับบ้านสบายดี มึงเอาไปคนหนึ่ง
ใครแล้วพอแล้วภาระหรือเปล่า
กูให้อีกคนหนึ่งมึงจะคิดเป็นอะไรของกูอ่ะ
อาจารย์จะไปด้วยเหรอ
ไม่ได้ไปกูไม่ได้กูมีของกูให้มึงไป
ไหนอ่ะ
เอาไป ไม่เปลืองข้าวไม่เปลืองน้ำเปลืองถ่านอย่างเดียว
นี่มึง
ให้ทาน
แล้วมึงเอามาไอ้เทพจะเล่นอะไรเนี่ย
ไม่ใช่ของอดิเทพ
ไม่ใช่ไม่ใช่
มึงเอาของเล่นไอ้เทพนะ
ของฟ้ารุ่งเขา
เหรอ
ของอดิเทพแมคโคร
ไอ้เหี้ยโตจนเลียตูดหมาไม่ถึงเลยเล่น
หมาเลียตูดไม่ถึง
พูดเป็นมืออมเด็กพวกมึงเนี่ย
เด็กอมมือ
ผัดกันอมไปเลยไหม
จะลึ่ง
มันก็สนุกมั้งไอ้เนี่ย
อาจารย์มีอย่างอื่นให้เพื่อนผมไหมครับเร็ว
มีเยอะ
ครับผมจะได้ เอา ปล่อยเลยไอ้เหี้ยมันให้ตาย
เยอะจังเลยกูไม่รู้ว่าไหนจริงอะไรของเล่นเลย
กูแทบช็อกเลยไปเรื่อยหาของ อย่านอนเสมือนไอ้เวร
ไอ้ปราบจระเข้
แล้วกลับบ้านมึงขนกลับไปด้วยนะไปเล่นบ้านมึง
มึงไปปราบจระเข้ใช่ไหม
ใช่ครับ
เวลามึงเจอจระเข้เนี่ย มึงดำน้ำไปมึงพูดในน้ำได้ป่ะ
พูดไม่ได้ครับ
มึงเอาของดีกูไป
จะต้องรัก
อมไว้ใต้ลิ้น
นะ
และดำน้ำลงไป
เฮ้ย
จริงมั้ยเนี่ย
ว่าน
จริงแล้วมึงจะพูดใต้น้ำได้
เจ็บ
แล้วมันอึดไหม
อึด
อมมันจะลิ้นอึดไหม
เม็ดเดียวอยู่อึด มึงหมายถึงอะไรเนี่ย
มันดำน้ำอึดไหม
ว่าน
ดำอึด
วานยาวานยา
อ่ะ วานยาวพิเศษอมไว้ใต้ลิ้นแล้ว
ครับ
เอาไว้ใต้ลิ้นนะอย่าเอาออกมานอกลิ้นนะ
อมดิอมเลยลอง อมก่อนทดสอบมัน
ไอ้ที่หมายที่ก็ยุส่งเลย อาจารย์ครับถ้าปีกเป็นกาขาได้ไหมครับเนี่ย
ได้
ทีละครึ่ง
ต้องเอาหมดนี่แหละ
โอ้ถ้าอย่างเงี้ยผมอมไม่ได้แต่ว่ามีคนอมได้
ใครอ่ะ
ใคร
พ่อมึงไง เนี่ยพ่ออมได้
เฮ้ยเป็นหมอดูปะเนี่ย
ทำไม
พ่ออาจารย์อมได้จริง
พ่อเป็นตุ๊ดเหรอ
อมยาเนี่ย
อ๋อ อาจารย์ดีๆสิ
อันนี้ไปอันนี้ไป
อะไรอ่ะ
เอาติดตัวไป
ทำไมอ่ะไปไหมอ่ะ
อ้าวมึงดูศักยภาพ
แป๊บแป๊บ
ไม่ซ้อมก่อน
ทำไมไปเป่าเรียกพ่อมึงเหรอ
ระหว่างการเดินทางเผื่อไปเจอสนามบอล
ครับ
เขากำลังแข่งบอล
ฮะ
เอานี่ไปเป่าข้างสนาม
ฮะ
ไปเชียร์เขาก่อน
อ้าวไอ้เหี้ยนี่กูจะไปป่าไปแค่นี่กูต้องไปแวะเชียร์บอลกัน
เอาของที่ปราบจระเข้ได้สิครับอาจารย์
อาปราบ